ก็ อุ้ยวายสวยจัด โอ้ยเกินไปเกินไป วันนี้มาดีจังวะ วันนี้มาดีจังวะ ก้อนโตมาเท่าไหร่แม่ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับ mama sang กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนจ๋าวันนี้มาม่าก็มาอยู่ในเกมของค็อกเทลไนท์นะเพื่อนนะโอ้โหไม่ได้เล่นเกมนี้ให้ดูโคตรนานละอะวันนี้มากระทุนน้อยนะจ๊ะเพื่อน90 บาทอะเริ่มกันที่ bet 4ก่อนอุ้ย bet 4ก็สวย มาดอกแรก57มาดอกที่2วายมาขนาดนี้ คูณ14 200คูณ4ไปต่อคูณ10ยังไงคูณ12มาดิครับ โอ้โห เพิ่งมาก็ super mega ไป366 บาท <laughs> เอาดิ อ่ะ bet 8มา ขยับ bet นิดหน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่ามีทุนแล้ว ก็ อุ้ยวายสวยจัด โอ้ยเกินไปเกินไปวันนี้มาดีจังวะ วันนี้มาดีจังวะก้อนโตมาเท่าไหร่แม่ เอ้ย super mega มา700เอ้ย bet 8โอ้โหขนาด bet 8ยังโหดขนาดนี้โอ้โหไหลลื่นขนาดนี้ก็เพิ่ม bet ไปเลยสิคะเพิ่ม bet โยโย อ้าว scatter scatter จะลงหรือเปล่า scatter จะลงหรือเปล่า ยังไงยังไงยังไงเอ้ยเรียบร้อย scatter ลงแล้วจ้า ให้มันได้แบบนี้ไอ้สอง <laughs> วายสวยวันนี้วายออกดีอยู่นะ แจมแจม โอ้โห bet 24นะจ๊ะเพื่อนจ๋าเอาเลยคูณ4เขาให้ ไหลไหม ไม่ไหลไม่ไหล ก็มาดิครับคูณ4เขาให้ คูณ8 183จำเพื่อนจ๋า โอ้ my god มาดิครับคูณ10 52เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดอุ้ยคูณ18ดอกนี้ 2,000 เกินไป super mega มา 2,100 จำเพื่อนจ๋าโห ยังไงล่ะแม่ ยังไงล่ะยังไงล่ะ รางวัลรวมมาเท่าไหร่ 2,700 คุ้มแล้วเพื่อนมากระทุน100โอ้เข้าฟรีเกมเดียวพอจอดพอเลยพอเลยเพื่อนแยกย้าย <laughs> โอเค วันนี้มาก็พอใจแล้วเพื่อนมากระทุน100ขึ้นมา 3,851 บาท เอาวะเอาวะค็อกเทลโคตรเอาวันนี้มาก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะเพื่อนนะ